ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับลูกค้าก็มาจัดแต่งอีกหนึ่งชุดครับผมชุดนี้เริ่มต้น 18,500 บาท ลูกค้าต้องการความคมของเสียงกลางครับนี่ จากกลาง 8 นิ้วไปเลยครับ2ใบครับได้ความคมความชัดของเสียงแน่นอนสำหรับตัวนี้ครับ ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นกลาง 8 นิ้วข้างในก็มีกลาง 8 นิ้ว 2 ดอกแหลมอีก 2 ดอกครับ2ตู้ครับจัดไปเลยครับสำหรับ AB8 ของเราครับใครต้องการความชัดความคมครับพูดไม่เปิดเบาครับแนะนำเลยชุดนี้ครับเสียงชัดเสียงใสแน่นอนสำหรับตัวนี้ครับผมครับ พร้อมด้วยครับเบส Turbo 15 นิ้ว 2 ใบครับไปด้วยครับผมครับงานทุกอย่างครับเราไปงานไม่อัดทั้งหมดถือว่าคุ้มมากชุดนี้ครับผมครับพร้อมด้วยนี่ครับ Power Mix 1 ตัวครับผมครับ Power Mix 1 ตัวครับไมค์ลอย สายลำโพงครบพร้อมใช้งานสำหรับชุดนี้ครับผมครับ
ดังมา วี น้องเราพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหล ลงแก้มย้อยย้อยวอนปู่หน้าดำดนช่วยให้ไออวย หัวใจ คืนมา ลุกกันเจ้าลุกกันยาวใส่กันในรอบนี้ค่ะ มื่อนี้ผู้ใดลุกขึ้นเต้นก่อนผู้นั้นได้เปรียบหมู่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงกาเบาเว้าวอนใจหังหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์
กลางชัดมากครับผมครับผมจะพาลองไมค์ดูว่าชัดแค่ไหนครับกลาง8นิ้วครับผมเช็ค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 ทดสอบทดสอบ ทดสอบเช็คเช็คทดสอบเช็ค เช็คเช็คทดสอบทดสอบ ครับชุดนี้ก็ถือว่าไมค์ชัดมากครับเพราะว่ากลาง8นิ้วครับได้ความคมชัดของเสียงมากครับผมโดย mix ที่มีเอฟเฟกต์มีคิวมีบลูทูธในตัวรุ่นครับผมครับชุดนี้ราคา 18,500 บาทลูกค้าก็อัปเดตจากกลางใบนั้นครับนี่ครับต้องการความใสของเสียงกลางก็เปลี่ยนเป็นกลาง8นิ้วครับผมได้ความคมของเสียงก็ดีครับผมครับ
ช่วยให้ไออวย หัวใจ คืนมา ลุกกันเจ้าลุกกันยาวใส่กันในรอบนี้ค่ะ มื่อนี้ผู้ใดลุกขึ้นเต้นก่อนผู้นั้นได้เปรียบหมู่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงกาเบาเว้าวอนใจหังหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์